อุ้ยใสสวย ใสสวยครับ ขึ้นมา เออขึ้นมา ขึ้นมา ใสสวย โอ้โห แรงยังเยอะ ไม้เดียวเลย โอ้โหไซโลฮะ ไซโล โอ้โห เรียบร้อยครับผม เรียบร้อยครับไซใหญ่อีกแล้วโดนไซใหญ่อีกแล้ว นี่ครับผม ตัวเท่าเดิมเลยอ้วนๆเลยฮะนี่ฮะ จุดเดียวแล้วครับผม นี่น่าจะตัวที่สี่มั้งครับ จุดเนี้ย แต่ก็มีอีกหลายตัวครับผมตามมากัดนะฮะ ปลาหมายนี่น่าจะเยอะอยู่ครับผม สวัสดีครับผม สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับผม พบกับผมเช่นเคยฮะนาเป่าฮะ วันนี้ก็พาออกหมายตกปลาช่อนเช่นเคยครับผม วันนี้ก็พามาเช็คหมายดูครับผม วันนี้มาดูหมายที่เมื่อก่อนเคยเป็นหมายเด็ดเลยฮะหมายเนี้ย เมื่อก่อนปลาเยอะมากครับหมายเนี้ย พอดีปีที่แล้วนี่คือน้ำแห้งไปครับผม ปลาไม่มีเลยฮะหมายเนี้ย วันนี้ก็เลยมาดูอีกครับผมว่าปีนี้จะมีปลาหรือเปล่าฮะ เพราะว่าช่วงอาทิตย์ที่แล้วนี่พ่อตามาใส่ข่ายครับผม ปลาช่อนนี่ติดเต็มเลยฮะ วันนี้ก็เลยมาลองตกปลาดูครับผม ไม่รู้ว่ามันจะกินหรือเปล่านะฮะ เดี๋ยวเราจะลุยลงไปเรื่อยๆครับผมนะฮะ มาวันนี้น้ำก็ยังเยอะอยู่ครับผม ไม่รู้ว่าจะลงไปได้ไกลแค่ไหนนะฮะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยดีกว่าครับผม ว่าวันนี้จะหมานหรือไม่หมานครับผม ไปครับผม เรียบร้อย นี่โดนจนได้ โอ้โห กัดดีมากทำไมเนี่ย กัดไม่โดนเหยื่อสักที ตัวก็ใช้ได้อยู่นะฮะ เนี่ยไม่ใช่เล็กๆนะครับผม กัดแทบทุกไม้ครับผม แต่กัดไม่โดนเหยื่อสักที นี่นะฮะ ตัวอ้วนเลยครับผม กัดเป็นกบกระโดดบักแดบครับผม โอ้โห อ้วนมากตัวเนี้ย ดูท้องดิครับผม สุดยอดครับผม เรียบร้อยครับ โอ้ หมานี่กัดเหยื่อไม่ค่อยแม่นเลยฮะ ตามกัดแทบทุกไม้ครับผม โอ้ตัวเล็ก ตัวนี้ตัวไม่ใหญ่ครับ นี่ฮะ กัดเป็นกบกระโดดบักแดบตัวเดิมครับผม สุดยอดครับผม โอ้โหกัดอีกแล้ว ตีไปไม้เดียวฮะกัดเลย เพิ่งได้ไปเมื่อกี้ฮะตรงเนี้ย เรียบร้อยครับผม โดนอีกแล้วครับผม จุดเดียวแล้วฮะตัวที่สามนะฮะเนี่ย กัดดีเลยครับไม้เนี่ย เอ้ย อ้าว คีบไม่ได้ เอ้า หลุด เรียบร้อย ที่เดิมเลย โอ้ จุดเดียวเลยครับผมตีล่อมาเรื่อยๆฮะเอามากัดเลย ตีไปกี่ไม้เองสองไม้สามไม้เองฮะ ตัวเท่าเดิมเลยนี่ แล้วก็ทำหลุดอีกนะ นี่ครับผม ตัวเท่าเดิมเลยอ้วนๆเลยฮะนี่ฮะ จุดเดียวแล้วครับผม นี่น่าจะตัวที่สี่มั้งครับจุดเนี้ย แต่ก็มีอีกหลายตัวครับผมตามมากัดนะ ปลาหมายนี่น่าจะเยอะอยู่ครับผม เดี๋ยวลุยกันต่อครับผม เอ้ย เรียบร้อยครับ เดอะป๊อกอีกแล้ว เมื่อกี้เนี่ยมีตัวหนึ่งฮะกัดไม้ก่อนนะฮะ แต่กัดไม่ติด นี่ตัวเล็ก นี่ฮะเล็กๆนี่ก็กัดโดนครับผม นี่ครับผมกัดเป็นเหยื่อกบกระโดดบักแดบตัวเดิมฮะ สุดยอดครับผม เรียบร้อยครับ นี่ไง โดน ตัวน่าจะสวยอยู่ครับตัวนี้ ตีไปไม่กี่ไม้เองครับผมกัดเลย กัดอยู่แถวที่เดิมนะฮะกับตรงที่ล่อที่แรกครับผม ตีวนไปวนมาอยู่แถวนี้เลยฮะ ถ้าเข้าก็คือจะเข้าหลายตัวเลย เฮ้ยอีกแล้ว โอ้ gripper เป็นอย่างวะ ไซส์ดีด้วยครับผม โอ้โห gripper น่าจะ ไม่ค่อยดีแล้วฮะ โอ้กัดไม่โดน โอ้น่าจะมีไซส์อยู่ตัวนี้ เห็นปากขึ้นมาเลยครับผม กัดไม่โดนเหยื่อเฉยเลย ซ้ำเลย อุ้ยใสสวย ใสสวยครับขึ้นมา เออขึ้นมา ขึ้นมา ใสสวยโอ้โหแรงยังเยอะ ไม้เดียวเลย โอ้โหไซโลฮะ ไซโล โอ้โห เรียบร้อยครับผม ไซโลครับผมเกือบงัดไม่ขึ้นฮะ นี่เลย ดูหัวครับผม อือหือดูแขนเท่าแขนเลยฮะ กัดเป็นกบกระโดดบักแดบตัวเดิมครับผม นี่ฮะไซส์ใหญ่เลย สุดยอดครับผมดูหัวฮะ อ้วนตับเลย เรียบร้อยครับ อืม ตีไปตรงที่มีปลานี่เรียบร้อยแล้วครับผมกัดเลย ตัวนี้ไม่ค่อยใหญ่เท่าไหร่ครับ นี่ครับผม เกิดเป็นกบกระโดดบักแดบตัวเดิมครับผม เดี๋ยวลุยกันต่อครับผม นี่กัดพิษ โอ้โหพุ่งมาเป็นคลื่นเลยครับเมื่อกี้ น่าจะมีไซส์อยู่ตัวนี้ กัดอีกไหมเนี่ย เรียบร้อยครับไซส์ใหญ่อีกแล้วโดนไซส์ใหญ่อีกแล้ว โอ้ยหลุด ตัวใหญ่ฮะน่าจะมีเกือบโลตัวนี้ หลุดอีกแล้ว หายแล้วทีนี้โอ้โหโดนเบ็ดไปด้วย เรียบร้อยครับ หยุดเหยื่อให้กัดกัดเลย นี่ ไซส์ไม่ค่อยใหญ่เท่าไหร่ครับผม ขยับ ย้ายไม้มาอีกฝั่งหนึ่งฮะ พอดีฝนตกครับผมขึ้นมาหลบฝนก็เลย ขี้เกียจลงไปฮะก็เลยย้ายไม้เลยนะครับผม กลายเป็นกบกระโดดบักแดดตัวเดิมครับผม สุดยอดฮะ